ก็บอกไปเนาะ
ตอนนี้น้องจันกับพวกสิไปทางด่วนเนาะพ่อพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิต
แม่นเนาะครั้งแรกในชีวิตของน้องจันที่สิได้ไปทางด่วนเลยสิได้ขี่รถขึ้นเหยียบฮอดทางด่วนเนาะ
แต่ละเทื่อได้ขึ้นในว่าโรงเรียน
แต่ละเทื่อย่างมีแต่เห็นซื่อๆเนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าทางด่วนนี่สิสูงแม่นบ่
นี่ฮอดแล้วนี่เข้าแล้ว
อู้นี่ทางด่วนพ่อพี่น้อง
แล้ว
รถก็ได้แฮงเนาะแต่ว่าบ่ได้ติดแต่บ่รู้ว่าไปข้างหน้านี่สิติดบ่หรือบ่เนาะ
โอ้ทางด่วนน่ะบ่เนี่ย
แม่นสังเกตถ้าทางด่วนไทยจะมีรั้ว
โอ้
จะบ่
อ๋อมันมีหัวกัน
ถ้าทางฟรีจะบ่มีรั้ว
อ๋อ
บ่
ถ้าทางฟรีเขาจะถ้าทางด่วนเขาจะกั้นรั้วไว้บ่ให้
กระดังหูเลยนี่
บ่ให้ หมูหมากาไก่บ่ใ
โอ้
อ๋อ
ห้คนบ่ให้อิหยังขวมมาได้
แม่นๆแบบ
เนี่ยเห็นบ่จะมีรั้วตลอดทาง
โอ
ถ้าทางด่วน้น่ะ
โมก็สงสัยมาตลอดนะว่าเออมันยังคือ
แม่น ข้อแตกต่างระหว่างทางด่วนกับทางฟรีอยู่ตรงรั้วนี่ล่ะ
โอ้แบบ
ให้เบิ่งตรงนี้เลย
เฮาก็บ่รู้เนาะพี่เอื้อยแบบว่า
อ่า
แบบสงสัยมาตลอดเป็นหยังทางด่วนคือว่ามีหัวเนาะ
แม่น
แบบรถมันจะไวจังซี้บ่
อ๋อรถในทางด่วนแล่นไวถ้าแล่นไวเขาจะกั้นรั้วบ่ให้หมาแล่นเข้ามาบ่ให้งัวควายอิหยังแล่นเข้ามาสัตว์แล่นเข้ามาได้
อ๋อมีแบบสัตว์เข้ามาจังซี้นะ
ในทางด่วนเขาเจ้าบ่ได้ เพิ่นบ่ได้จับความไวบ่
ก็จับความไวอยู่ก็จำกัดอยู่
อ๋อ
ก็มีอยู่จำกัดไว้ที่120ความเร็ว อยู่ประมาณนี้
120ก็พอแล้ว
ประมาณนี้
บัดอยู่บ้าน จำกัดความไว้50
50
แม่น
บ่แต่ว่าอยู่บ้านเราแบบ มันก็ต่างกันไปอีกแบบหนึ่งนะ ในเมืองกับบ้านเรามันก็ต่างกัน เป็นจั่งใดน้องจันได้เห็นทางด่วนแล้ว
ได้ขึ้นทางด่วนแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็นจั่งใดงามบ่
งามแรงเนาะ
โอ้น้องจัน
บ่มีสัตว์บินกายแม้แต่นก
สังเกตบ่มีโทรทัศน์บ่ทางหน้าแม่นโทรทัศน์บ่
อู้พ่อแม่พี่น้องขนาดในทางด่วนยังมีโทรทัศน์ฝนตกถูกก็บ่ตาย
เด้โทรทัศน์จะอยู่ว่าบ่แม่น
ใช่
เด้
ตอนนี้เราก็สิขี่รถไปกันเลยเนาะ
ไปไสน้องจัน
ไป ไปหยังวะ
<laughs> ไปยังวะ
<laughs> ไป อันนั้นสถานีรถไฟของ
ไปอันนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องไปอันนั้น
บาง ไปสถานีรถไฟของ บางซื่อเหรอ
กรุงเทพอภิวัฒน์
ซื้อ
<laughs>
บางซื่อก็ถูกและก็ถูกคือกัน บางซื่อก็ถูกมีสองชื่อ
กรุงเทพอภิวัฒน์ บางซื่อกับบางขุนนนท์
นี่แหละเว้าง่าย
บ่
บางขุนนนท์คนละหม้อง
บางซื่อกับบางหยัง
บางซื่อนี่ล่ะก็บางซื่อ
โอ้
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกรุงเทพอภิวัฒน์
โอ้ไปบางซื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นอันนั้นชื่อยาว
เป็นครั้งแรกได้ของน้องจันแม่นบ่
แม่นเป็นครั้งแรกของน้องจันที่ได้ไปสถานีรถไฟบางซื่อ ได้ยินพ่อแม่พี่น้องบอกว่าเป็นสถานีที่ใหญ่แรงเนาะ
อู้น้องจันโรงเรียน
โอ้โรงเรียนพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ น่า อู้สองสาม
โรงเรียนใหญ่แรงแล้วก็พระพู้นพระยืนอยู่สูงพู้น เอิกแม่นแหละพระ
ว้า
นี่เนาะ
น้องจันคิดว่าทางด่วน กับทางบ่ด่วนนี่รถใดรถหลายกว่ากัน
ทางบ่ด่วน
ทางด่วนรถหลายกว่า
ทางบ่ด่วนรถหลายกว่า
โอ้ คนทางด่วนคนบ่มักขึ้นเนาะโอ้เพื่อนน่ะมีแต่หลังงามๆน้องจัน
น้องจันสังเกตรู้สึกว่าทางด่วนจะบ่มีแท็กซี่
มีคือกัน
ไส
แม่นบ่
มีแต่ว่า
มีแต่ส่วนน้อย
ถ้ามีผู้โดยสารบอกให้ขึ้นก็จั่งสิขึ้น
โอ้
ถ้าผู้โดยสารบอกให้ขึ้นทางด่วนปั๊บก็ต้องผู้โดยสารก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าทางด่วน
โอ้เพราะว่ามันได้เสียเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาเจ้าได้เสียค่าทางด่วนแท็กซี่ก็เลยบ่พาขึ้นเนาะ
แรงงานนี่แหละอันเนี้ย
โอ้เพื่อนเขาบ่เนี่ย
เออแม่นบ่บ่แม่นโรงงานบ่
สร้างเพื่อนสิเป็นแบบนี้
บ่แม่นมันโกดัง
เขาขายเขาว่าจั่งซี้
เก็บของ
คือว่าขายเนาะ
อ่า
ตัวนั้นมันจังตัดเนาะโอ้
ตอนนี้เราก็ขี่มาเรื่อยๆเนาะ
แต่อยากถ่ายคลิปตัวนี้เด้เขาตัด
อืม
เป็นหยังเขาคือตัดอ้าย
ตัดแนวใดตัดต่อนั่นบ่
ตัดตอนหั่นแหละ
จักเด้ออ้ายบ่แน่ใจคือกัน
ป๊าดอยู่ทางหน้าหั้นก็ป้ายโฆษณาเด้อค่ะ
เห็นเคยเห็นแล้วบ่เซเว่นอยู่กลางทุ่งนาน่ะ
ฮะ
เอออยู่ไส
เซเว่นอยู่กลางทุ่งนาน่ะ
มีบ่ค่ะ
นี่ล่ะข้างหน้านี่อยู่ซ้ายมือ
โอ้
นี่อยู่ข้างข้างนี่ล่ะจักหน่อย
น้องจันจับเด้อจับตา
<laughs>
จับลูก
น้องจันก็สิจับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีหรือบ่เนาะเซเว่น
ตามจริงมันก็มีหลายหม้องล่ะแต่ว่าแถวนี้มันอยู่หม้องนี้
รู้สึก โอ้รู้สึกว่าทางด่วนนี่จะมีป้ายอยู่เทิงหลายเนาะ
แม่น
จะมีป้ายหลาย
มันสิฮอดหม้องอีหยังนะ
ฮอดหม้องเก็บเงินวะ
สุดเขต
แม่นสิว่า
หม้องเก็บเงินนี่เด้
แม่นเก็บเงินทางด่วน
ทางรู้สึกว่าเลนหนึ่งมันจะมีอยู่จักคันน้องจันอยู่ทางหน้า
สองสี่หกคัน
อู้หกคันพุ่นบ่นี่
หกเจ็ดพู้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว้าใหญ่ขนาด
สังเกตเด้อทางด่วนมันจะมีไฟแต่ละไฟแต่ละเลน
พู้นเจ็ดอะดี
เราเห็นว่าไฟสีเขียวไฟสีส้ม
โอ
อ๋อ
ไฟ้สีเขียวคือจะจ่ายเงินสด
โอ
ถ้าไฟ้สีส้มมันสิตัดเอาที่บัญชีธนาคารเรา
โอ้
แสดงว่าเราได้ไปเลย
สำหรับ แม่นคันนี้คือตัดบัญชีสมัครตัดบัญชีไปแล้ว
โอ้
อ๋อ
สามารถขี่ผ่านได้หรือว่าต้องต่อคิวจ่ายเงินสด
โอ้อัตโนมัติเนาะ
อู้คักแท้
แม่นเนี่ยมันจะเปิดเอง
คักแท้
อยู่ลาวเขาบ่มีนำแบบนี้
บ่มี
บ่มีเหรอ
บ่ได้บ่
น้องจันเห็นบนสะพานลอยอยู่เทิงฟ้า
เห็นเนาะอันนี้โอ
ฟ้าอยู่บนทางด่วนเป็นจั่งใดความรู้สึกได้เห็น
้ คือสิมีแอร์เย็น
หนามคือสิมีแอร์เนาะ
คือสิมี
เนี่ยคืออยู่สนามบินบ่
เออเนาะ
ไอ้สะพานลอยมีแอร์
ๆแม่น
แม่นสะพานลอยมีแอร์
เป็นไดเย็นอยู่บ่อยู่หั่น
เย็น
เย็น
เย็นฮะ
เย็นแท้
เย็น
เป็นตาเอาสาดไปปูนอนเนาะ
โอ้ย น้องจันเนี่ยนอนก็ได้ได้น้องจัน
แม่นเย็นเนาะ
ได้ได้เย็นเย็นก็ได้ของพี่เอ๋ยเนาะพี่เอ๋ยเนาะ
เนาะแบบ
นั่นน่ะสิ
มันพัดลมดี
บอกไปบอก
ว่าบาป
เนาะ
บอกไปว่าบอกฝืนกันอะมัน
พี่เอ้ย
เออบ่เป็นหยังก็นอนคือเก่าหั้นแหละ
บ่ก็ก็ฮอดอันนี้เอ้า ใส่เซเว่นอีเลฟเว่น
นี่ข้างหน้าเนี่ยจักหน่อยนี่เห็นป้ายอยู่บ่นั่นๆๆๆอยู่ไกล
รู้สึกว่าเขาจะกัดไงเนาะนี่นะแบบสูงๆเลยเนาะเรือ
อืม
นี่เขาจะกั้นคนก็ปีนเข้ามาบ่ได้คนก็ปีนเข้ามายาก
แม่
เมนค่ะ
อย่าว่าแต่รถ
น้องจันไม่ยังน้อยอีต้องฝ่าผมก็เห็นอย่างวะ เด้
เครนสำหรับสร้างตึก
โอ้
เครนก่อสร้าง
เข็นก่อสร้างนี่ก็มองเก็บเงินใหญ่แท้
จะ
แบบเขาเห็นค้างกัน
ฟังขาไป
พาไป
อู้คักเนาะแบบว่าตัดเอาเงินได้มันธนาคาร
ในรถเลยบ่
บ่ต้องไปต่อคิวยามเราฟ้าวไง
อ้างเลย
อ๋อ
เราสิไปท่าคิวมันโดนเดะ
แบบไรอ้ายเขารู้จักบัญชีเราบ่
ต้องไปสมัครกับเขาอันเมื่อกี้เห็น้ว่าอันมันสิมีตึกอันห้องการน่ะ
โอ โอ
เราไปบอกว่าขอตัดบัญชีแหน่ว่าซั้นบ่อยากจ่ายเงินสดว่าซั้นเขาก็สิให้
้
อ๋อ
กรอกเอกสารกรอกหยัง
โอ้สบายเนาะ
โอ้ ตัดเอาซัมแต่ค่าทางด่วนแน่เนาะอ้าย
แม่น แม่นส่ำกันกับจ่ายเงินสดนั่นล่ะ
โอ้
สบายดีเนี่ย
นี่เด้เซเว่นนี่เซเว่นเซเว่นนี่เซเว่นอยู่
โอ้พ่อแม่พี่น้องเซเว่นอยู่
ข้างทุ่งนา
โอ้ทุ่งนาก็ใหญ่งามแท้
ข้างตรงหน้า นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว้า
เซเว่นอยู่ข้างตรงหน้า
อ๋อนี่เดี๋ยวบอก
โอ้ดีเด็ดทุ่งนาโอ้เคยเห็นทางอันนี้
เออ
เออแต่กี้บ่มีร้านพวกนี้มีแต่
ธรรมศาสตร์ดีแฮะ
ทางนี้ก็ทุ่งนา
เซเว่นโดดโดดเลย
อ๋อ
ตอนเซเว่นมาเจ้าแรกเลย
เลขเขา
มีแต่เซเว่น
โอ้บางป่ายโฆษณาอยู่ให้หน้าคนนั้นใหญ่แท้ นี่ค่ะ ถ้าเคยใหญ่อันนี้เนาะ เขาก็ขึ้นได้
เขานี่ก็เกี่ยวแล้ว
แค่เดี๋ยวว่าขึ้นได้
อ๋อเกี่ยวเลย
รถพะวงก็หลายแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ลาวก็หลายอยู่ไทยก็หลายอีกเนาะรถพะวง
แล้ว ว่า อ่า รอแล้ว
รถแนวไหนรถพะวง
อันนี้รถพะวง
นี่บ่ยาวๆนี่บ่
แม่น
อ๋อเขาเอิ้นรถพะวงบ่
เราเลี้ยงน้องจัน
แม่นน้องจันเอิ้นรถพะวง
จะได้จะมาเกิดโดนพะโบ
เอาอันนี้รถพะวง
โดนพวงเหรอวะ
รถพ่วงจะรถพ่วง
อ๋อ อ่านว่าพะวง
แม่นน้องจันเอิ้นรถพะวงเนาะ
จะได้ว่าโดนพวง
รถพะวงนี่หลายแฮงอยู่ไสก็มีรถพะวงนี่
โดนอีกอย่างน้องจันโดนพะโบ
พะวงนี่คือสิด้วยแฮงเนาะรถพะวง
พ่อพานว่าแหวนงองูเด้อ่านเราอ่านว่าพะวง
แม่นพะวงนี่คือสิด้วยแฮงเพราะว่าอยู่ไสก็มีอยู่ลาวก็มีหลายอยู่
น้องเดียยิ่ง
อืม
ไทยก็มีหลาย
จันเบาไปดูไปพี่น้องโดนอีกอย่างโดนพะโบ
อันนี้มันเป็นซื้ออยู่นะ
เป็นตังไงกลุ่มเนาะ
รถพวงเหรอวะ
แม่นรถพ่วงนั่นแหละรถพะวง
นี่เขียนอยู่ท้ายนั่น นี่เด้เขียนอยู่ท้ายนี่
พะวงนี่คือสิมีธุรกิจพูนมีฮอดปั๊มรถปั๊มน้ำมันรถพะวง
อืม
โอ้โหดวงจัน
พะวงนี่คือสิด้วยแฮงเนาะ
ขอเติมน้ำมันแหน่
พะวงเอ้ยขอเติมน้ำมันรถหน่อยเด้อ
ขอจัก20 ลิตรดอกบ่เอาหลายว่าซั่น
ทำสิรอเอาเด้อ
โอ้ยพะวงแล้วคือสิมีบริษัทอยู่ต่างประเทศ
น้องจันได้ขึ้นทางด่วนครั้งแรกเก็บอากาศบ่อยู่
แม่นเนาะ
ว้าเหือนนะ สอนเพื่อน พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ทางวงมุนนะน้องจันเห็นบ่อันนี้ทางวงมุนเห็นบ่มันเป็น
ใช่ โอ้ทางวงอ้อมพ่อแม่พี่น้อง
โค้ง อยู่นะหลายสัตว์แท้จะเบิ่งเบิ่งหัน
นี่ทางวงอ้อมเดี๋ยวรถเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็นับเบิ่งมันจะมีจักสัตว์ฮะ1 2 3นะฮะ
หนึ่งสองสามสี่พูนพ่อแม่พี่น้อง
ได้ทางวงมุนงามแท้
โอ้ งามแฮง
อู้มันจะสีโอ้เห็นทางคือเนาะแบบว่ามันทางงูนะแล้วตอนนี้ก็ขึ้น
ตอนนี้เราขึ้นทางสูงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายสีเหลืองที่บ่มีคนขับ
แม่
สายสีเหลืองที่บ่มีคนขับที่ว่าน้องจันขึ้นมื้อก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นภาษาว่า มันไปจังไดในของ
ที่ไงพ่อจ้าอีกว่ามีคนขับน้องจัน
มันเป็นจังไดเอาบ่เคย
อ้าว
หัว
บ่มีคนขับอีกแล้วมีแต่ใส่ระบบคอมพิวเตอร์คุม
เออน้องจัน
แม่
แม่นบ่
โอ้ยสุดยอดจ้าเออ
ฮะ <laughs> ก็เฮียนเนาะจังจัก
แม่นสิงสาสวรรค์ไง
ชิงช้าสวรรค์ใหญ่
เบิ่งสิ่งสารสว่าอู้แต่ว่าขายคนขี่บ่นี่ไอ้
โอ้
เขาปิดแล้วแต่กี้เคยเปิดปิดมาเป็น10 ปีแล้ว
โอ้ปิดไป10 ปีเขาเจ้ายังบ่เอาของออกเนาะเอาไปขาย
อู้สูงแท้เนาะ
แม่น เจ้าของเขาเจ้ารวย
จะรวยก็จะรวย
คือสิด้วยแล้วมึงศึกษาสมาร์ทโฟนใหญ่แต่ก็สูง
ก็ นายกอ่ะ
โอ้ ขนาดนั้น
อืม น้องของนายกเป็นเจ้าของ
นี่น้องจันรู้สึกว่าคนไทยจะเอารถแบบ รูๆนี่มาขับเป็นรถ
รถแก้ของ
แบบบ่เอาไปไปเที่ยวเขาเลย น้องเดียนี่ขนาดรถบ้านเลยว่ารถบ้านเออน้องจะว่าน้องจัน รถไฟเนี่ยไม่แพง
เนาะ ถ้าน้องจันสมมุติน้องจันมีเรือนอยู่ฝั่งนั้นน้องจันอยากมาซื้อของอยู่ฝั่งนี้ มาบ่ได้
เป็นยังมาบ่ได้
ยากนะ
เพราะว่าบางทีหัวตันอยู่แต่ก็บ่มีทางแล้วก็รถหลายอีกแล้วทางด่วนจั่งซี้เขาบ่ได้จอดได้เอ่ย
บ่มีทางขวาง โอ้ยบ่ข้ามบ่ได้แล้วคนเขาบ่ให้ข้ามเขามีหัวกั้น
ข้ามบ่ได้ ข้ามบ่ได้แล้วบัดนี้รถมาทางหลังคันว่าเราสิท่ารถเบิดบ่เบิดจักเทื่อดอก เบิดคืนสอดแจ้งก็บ่เบิด
บ่ว่าแล้ว
เห็นบ่รถเนี่ยว่ารถเขาวงมา
รถพะวงหลายแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นบ่
อยู่ไสก็มีอยู่ลาวแฮ่งหลาย
รถเขาวงไปยังกุ้งอยู่ แล้วก็
ห้ามจอด
ทางหอทางสูงเลยจัน ไปได้น้องจัน
ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดทางสูงแล้วแม่นบ่อ้าย
หอใจเลยน้องจัน
แม่น
อาจจะเอาทางสูง
ใกล้สิฮอดทางสูงทางแบบทางด่วนสูงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าน้องจันใฝ่ฝันไว้ว่าอยากขึ้นตอนน้องจันเห็นนะ
โอ้อันนี้ความฝันของจันจะเป็นจริงแล้ว
อ่ะอีกแล้ว
ความฝันของจันมากหมดเลยเด้อพ่อพี่น้อง
สิได้ขึ้นทางสูงคือคิดเอาไว้เด้อน้องจันคิดไว้อยู่ว่ามีมื้อหนึ่งน้องจันต้องได้ขึ้นทางด่วนตอนสูงๆมาฮอดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่แหละทางด่วน ทางด่วน
นี่รถพะวงพะวงก็ด้วยแฮงเนาะ
โอ้
ไปกับพี่มา
รถพะวงไม่มีเท่าไรคันอยู่ในนี้
ฉันไปใช้กับเห็นมัน
รถก็ว่อง
แม่น
อยู่ฟัง
หลาย
รถพะวงนี่มีแต่คันใหญ่ๆรถเก๋งรถ
รถแตงรถแตงรถแตงนะค่ะ
พุ่นล่ะ
ไม่รถแตงบ่
บ่แม่น
แต่
นี่
ใส่
อู้งามวันนี้รถคันนี้ถึงใจขอด้วย
มันเติมอย่างมันเนี่ยเติมก๊าซส่วนหรือเติมแอคชั่น
นะจ๊ะ
อ้ายคันถ้าอยากเอาอันนั้นทั้งใส่ทั้งหลังน่ะไปซื้อเอาใส่หรือว่ามีในรถมาเด้อ
แนวใดอันขั้นใด
คันตัวขี่ไปก่อนเด้
คัน
ขั้น
ตัวเอ็ด
รถแตงอะเนาะ
สีน้ำเงินนั่นนะ
แม่น
อันทั้งท้ายรถฟ้าท้ายบ่
แม่น
อัน บางหม่องเขาก็บางศูนย์เขาก็แถมบางห้างน่ะที่ซื้อนั่น
โอ้ คันว่าเราสิซื้อมาแต่
บาง ถ้าเราอยากได้งามๆเขาก็ซื้อไปได้มีขายมีหม่อง
โอ
เป็นแน้วนะเด้
ขาย
แพงบ่
เขาเอิ้นสปอยเลอร์ตัวนั้น
แพงบ่อ้าย
จันต้องฝากแล้ว
แพงบ่บ่
<laughs> แพงบ่
อ้อบ่แม่น
บาทแล้วว่าถ่ายเอาวิว
แล้วแต่งามบ่งามแหล้วแบบถ้างามๆก็หลายพันอยู่นั่นแหล้ว
อ๋อ
หลายพันบาท
หอดทางสูงๆหน่อย
ย่าง
ตอนนี้เราก็มาฮอดใกล้แฮงแล้วเนาะ
โอ้ดีเด้ตัวได้หลายสัน
อ่า
โอ้นี่เด้พ่อพี่น้องทางได้หลายชั้น
เด้เด้เด้ ละทางหลายแห่งจัน
แม่นเนาะ น้องจันนี่สิได้ขึ้นทางหลายชั้นเลยเด้อพ่อพี่น้อง
เป็นจะได้ดีใจบ่
ดีอยู่
ดีอยู่บ่วะ
ได้ใช่
ความฝันเป็นจริงแล้วน้องจันมาดิ
แม่นเนาะน้องจันสิได้ขึ้นทางสูงๆเลยเนาะ คันผาดน้อยหนึ่งนี่ถือว่าโอ้ย
โอ้ยถือว่าผ่านเลยเป็นบ่
แม่นโอ้ดีเด้หอนรถคันสีฟ้าแต่ตัวมีทางหลังใส่ เด้ๆๆ อ้ายอันน้อยๆนี่ได้ตัวมันขึ้นมานี่ได้หลายพัน
นี่รถแดงนั่นนะ
อืมขั้นสีฟ้า
นี่บ่หลายพัน
อู้รถแตงรถแตง
แม่นี่หลายพันบ่แม่นหมื่นบ่ตัวนี้
โอ้
อู้งามวันนี้รถแตงคันไหน
โอ้สีงามเนาะรถเนาะ
เอางามปานนี้
โอ้รถนี้แม่นรถเขาเจ้าเฮ็ดสีน้องจันเบิ่งออก
สีเหลือง น้องจันจ้าอู้ ทางด่วนตัวนี้สูงอันนี้เนาะ
ตอนนี้น้องจันก็สิได้ขึ้นไปทางใหญ่ๆสูงๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่มันงามไปเยอะ
โอ้เป็นทางแบบเกี่ยวรถเลย
สวนกันอยู่
พูนอยู่ข้างลุ่มก็มีทาง
น้องจันแต่มาถึงขั้นไหนขึ้นมานี่จะเกลือเป็นบ่
โอ้
อืมมาแต่
อู้ทางโมมุนทางโมมุน
ทางบ่ออก
อ้าย
เฉพาะแต่ทางนี้เขาเจ้าก็เอาของกันไว้บ่ให้แนมเห็นอยู่เนาะ
สุดยอดเลย
เป็นแบบสวนเนาะทางเนาะ
นั่นแหละ
โอ้มีต้นกล้วยลอกไม้อยู่ดุมอีกเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพื่อคนอยากกินกล้วยไงใครขับรถมาเมื่อยๆ
เอาก็เดี๋ยว จันยางบ่
จอดบ่ได้
<laughs> บ่ได้
บ่ได้ตะเบิง
จะได้มาเป็นทางด่วนบ่
ทางข้างล่างบ่แม่นทางเทิงแม่น
นี่เนาะพ่อพี่น้องน้องจันเห็นตอนที่อิด คิดว่า มุ้งบ่ให้ฝนตกถึงรถไฟฟ้าบ่
โอ้น้องจันคิดว่า
ที่จริงนี่ก็เป็นทางเนาะพ่อพี่น้องน้องจันก็สิพาพ่อพี่น้องขี่รถขึ้นไปเทิงทางมันคือแว่นแต่อ้ายบ่ย้านแบบตกลงมาบ่
งามดีล่ะ
ตาย
บ่ดอกเขาสร้างแข็งแรงอยู่
อ๋อ
โอ้น้องจันคิดว่าคนไทยมุ่งไหวคนตกใจ
สร้างมา 30 ปีเลยเด้นี่ทางด่วนนี่
โอ้30 ปีบ่เป็นหยังเสยยัง
แม่นอายุ 30 ปีแล้ว
ใหม่ๆยังส่ำแบบสร้างใหม่อยู่
โอ้นี่ก็มองเก็บเงินนี่เนาะ ว้า จับสนดิ คักเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาขี่มานี่ก็คุ้มค่าจะหนึ่งนะ แบบ
มันเป็นอีหยังนะสามอันหมดเนี่ย
ไม่สั่งสามอันมึงขนมจันเคยเห็นบ่เห็ดปวกค่ะ
โอ้เฮ็ดปวก
เห็ดปวกไทยดอกใหญ่แท้
โอ้งามแท้น้องจันอยากขึ้นไปชมวิวอยู่เทิงเด้
มันคล้ายๆต้นไม้นะ
เนาะคล้ายๆต้นไม้แต่ว่าเขาว่าคือเห็ดปวก
อ่า
โอ้เห็นคักอันนี้เว้ย
ตอนนี้น้องจันก็ขึ้นมาฮอดบ่อนสูง
ข้างนอกมัน
อู้นี่เด้นี่เด้ที่ว่าเขาอู้มองแค่เงินนี่ไทยคักๆเรื่องนี่แบบใหญ่แห้งน้องจันใหญ่แห้งจัดไป
โอ้พ่อแม่พี่น้อง
จะเอาไปใจหนัง
บ่อนเก็บเงินเนาะ
ตายใหญ่แฮะ จักดอกว่าหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก อู้เป็น10ปลายดอกพุ่นแล้วนี่
อ้าวคือว่าไปข้างนั้นเด้
โอ้ยหนึ่งสองสามสี่
อ้าวเขาเจ้าปิด
เจ็ดแปดเก้าสิบ11ดอก
เอาเปลี่ยนไป
ตาย11ดอก
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยว
เปลี่ยนไปเลย
นี่ก็บอก
โอ้ เอาไปเปลี่ยน
แล้วเขาก็
บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะเขาเจ้าคือให้เปลี่ยน เป็นหยังเขาเจ้าคือให้เปลี่ยน
เขาถอยกลับมาคืน
เขาอัน เครื่องสแกนบ่พอ
โอ้
เราต้องถอยไปสแกนไหม
อ๋อใหญ่อีหลีเนาะมองเก็บเงินต่างๆ
ฟังแล้วก็จอดเนี่ย เนี่ย
ตอนนี้น้องจันก็อยู่ สะพานที่สูงเกือบว่าอยากส่ำตึก
แม่นหลายสันได้น้องจัน
สูงแรง
หลายสันได้กว่า
โอ้ขนาดบ่อนเก็บลานเนาะยัง
ขนาดว่าเก็บลานน้องจันวะ
บ่อนเก็บเงินค่าลาน <laughs> ยังใหญ่แรงเลย
ง่ายแล้ว
นั่นแหละสิปลายอัน
โอ
หลายแล้ว
้
เดี๋ยวขึ้นมานี่นะน้องจันรู้สึกว่าจะเห็นแบบเบิดในทั่วกรุงเทพเลยแม่นบ่
แม่นเห็นแบบกว้างหูกว้างตาแรง
ใหญ่แท้ ที่ใหญ่เคยขึ้นมาอยู่บ่
PS
เคยแต่ว่ารอจะ
น้ำมันพูนปลายน้ำมัน เขาอยู่ดูเขาสูงเป็นสูงเขาขึ้นมาเขาเกือบสูงกว่าอีก
มีมือนี้ได้
สูงส่ำปลายเนาะ
สูงส่ำปลายน้ำมันเลยพูน
งามบ่ดี
ต่อตึกมีแต่สูงๆพ่อพี่น้อง
เบิ่งน้องจันเดี๋ยวไปเห็นแต่กระจอกคือกัน แต่บ่ เฮาสูงกว่าอีก
โอ้
กระจอกนั่นน่ะ
สูงจนสิส่ำตึกเนาะพ่อพี่น้องน้องจันอยู่สูงแรงอย่าถึงบ่
นี่ เอาข้างหน้ามันเป็นใหญ่แต่ข้างหน้าใหญ่แท้
โอ้
นั่น
ตึกตัวนี้สูงแรง
เด้น้องจันสูงส่ำใดก็ยังมีโทรทัศน์หลาย
แม่นเนาะสูงส่ำใดยังมีโทรทัศน์ให้เราเบิ่งตลอดเวลาเลยคุ้มแรงเนาะ
คุ้มค่า
มาขี่รถอยู่ฝั่งไทยนี่คุ้มแรงเลยเบิ่งโทรทัศน์ตลอดเวลา
ใช้โทรทัศน์น้องจัน
โทรทัศน์ให้เบิ่งซุหม้องเลย
แม่นได้เบิ่งซุหม้องถือว่าเรานี่คุ้มค่าแรงเนาะบ่ได้เสียค่าไฟอีกขี่ทาง
อู้เด่นจอไงน้องจันเบื้องนั้นน่ะเห็นบ่
ขี่ได้ ใช่
เอ๊ะเบื้องนี้นะ
โอ้เห็นเห็น
จอใหญ่แฮง เด้โอ้สุดยอดเลย
ย้านเราเหลียวบ่เห็นเนาะมันอยู่ไกลเนาะ
อ้ายจอใหญ่ดีเด้
ใหญ่แรงโพดพ่อแม่พี่น้อง
ว้าดแบบตากฝนตากลมก็บ่เพโทรทัศน์นี่
อันนี้มันเป็นชุมชนรถเนาะ
แม่น
โอ้สุด